สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสามสี่ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์สอง อ่อนตัวลงมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกระหว่างวันยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบและทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้า อย่างไรก็ตามนักลงทุนเพิ่มความสนใจไปยังที่ประเด็นว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะปรับลดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี ลงเมื่อใด และจะปรับลดลงอย่างไร ทั้งนี้สมาชิกคณะกรรมการนโยบายของ อี ซี บี ส่งสัญญาณว่า อี ซี บี ใกล้ที่จะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเศรษฐกิจของยูโรโซนว่าจะบรรลุเป้าหมายอัตราการเติบโตหรือไม่ เพราะหาก อี ซี บี มีการปรับเปลี่ยนสัญญาณชี้นำนโยบาย ปัจจัยดังกล่าวจะกลับมาหนุนสกุลเงินยูโรและราคาทองคำให้มีทิศทางเป็นบวกมากขึ้น ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนเมื่อเยอรมนีเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงน้อยกว่าคาดในเดือนมีนาคม ทั้งนี้กระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมมีการปรับตัวลงน้อยกว่าที่ประเมินไว้ และยอดการค้าปรับตัวฟื้นขึ้น ทั้งนี้เศรษฐกิจของเยอรมนีขยายตัวแข็งแกร่งในไตรมาสแรก โดยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนา จากผลสำรวจของรอยเตอร์คาดการณ์ว่าจะลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามทองคำยังคงถูกกดดันจากฟิตชี้เศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวคาดขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ บริษัทฟิตเรตติ้งเปิดเผยว่าเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวและคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า และได้ทบทวนการปรับเพิ่มการคาดการณ์ขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม อย่างไรแล้วก็ตามฟิตได้ทบทวนการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐในปีนี้ลงเล็กน้อย และได้ปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจของญี่ปุ่นและจีนให้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ราคาทองคำมาได้รับแรงกดดันอีกครั้งเมื่อเยอรมนีเปิดเผยยอดเกินดุลการค้าลดลงในเดือนมีนาหลังการนำเข้าพุ่งแซงการส่งออก สำนักงานสถิติเยอรมนีเปิดเผยยอดการส่งออกมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์เล็กน้อย ทั้งนี้ยอดการนำเข้าดันมีการปรับตัวพุ่งขึ้นถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่นักลงทุนคาดการณ์ไว้ โดยยอดการนำเข้าพุ่งมากกว่ายอดการส่งออกส่งผลให้ยอดเกินดุลการค้าของเยอรมนีลดลงสู่ระดับ หนึ่งจุดเก้าหก หมื่นล้านจากระดับ สองจุดหนึ่งสอง หมื่นล้านยูโรในเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อย แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบหก สำหรับกลยุทธ์การลงทุน นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้อาจเข้าซื้อราคาเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ อย่างไรแล้วก็ตามอาจรอดูการตั้งฐานของราคาในระดับดังกล่าวก่อนตัดสินใจเข้าซื้อ ขณะที่หากราคามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้น ถ้าแรงซื้อไม่มากพอที่จะฝ่าโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ อาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งนี้ตลาด ที เฟก จะปิดทำการในวันวิสาขบูชา หรือวันพรุ่งนี้ นักลงทุนควรวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบเนื่องจากทองคำตลาดโลกยังคงเปิดทำการตามปกติ และจะส่งผลให้เกิดความเสี่ยง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ